สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้ทางโกดังของเรานะคะ จะพามาเปิดกระสอบรีวิวจั๊มสูทงาน US ป้าย GIGA น้ำหนัก 45 กิโลมี 180 ตัวบวกลบค่ะ เขาจะออกไปทางจัมคาเฟ่จัมชายทะเลนะคะ มีแขนสั้นแขนยาวแล้วก็สายเดี่ยวค่ะ มีทั้งตัวสั้นแล้วก็ตัวยาวคละคละกันมานะคะ ในคลิปว่าสวยแล้วลูกค้าจ๋าตัวจริงคือสวยมาก สีสันก็ค่อนข้างสดใสมากๆ มีหลากหลายสีหลากหลายลายมากเลยค่ะ แต่ละตัวนี่คือสวยๆทั้งนั้นและเขาก็ยังติดแบรนด์มาอีกด้วยนะคะ ลูกค้ามีแบรนด์ดังๆ หลากหลายแบรนด์เลยค่ะ ผ้าก็คือยังใหม่มากๆ ลูกค้าขายยังสะอาดมากๆนะคะตำหนิก็คือมีน้อยมากๆ หลายๆตัวนะคะ ยังมีป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ ลูกค้ายกกระสอบไปนี่นะคะ ขายได้ทุกกลุ่มเลยนะคะ ทั้งกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่ ตัวผ้านะคะ สวยใหม่สะอาดขนาดนี้รับรองเลยค่ะว่าจะทำกำไรให้ลูกค้าได้ดีแน่นอนค่ะ และทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นนี่นะคะ เรารีวิวตามจริงจาก1กระสอบนะคะ เราไม่ได้หยิบจากที่อื่นมาปนเลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถเข้าไปดูรีวิวคลิปเต็มนะคะ ตอนเปิดกระสอบของเราได้เลยค่ะ ทางเรานะคะ ได้รีวิวให้ลูกค้าดูครบทุกตัวเลยนะคะ ผ้าก็อาจจะยับนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ผ่านการซักรีดใด ๆ ค่ะ ลูกค้ายกกระสอบไปนะคะ อันดับแรกลูกค้าคัดหัวผ้าหางผ้าก่อนเลยนะคะ และลูกค้าก็นำไปซักรีดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้เห็นทรวดทรงของเขาชัดขึ้น และให้เห็นทรงสวยๆของเขานะคะ จะทำให้สินค้าของเราน่าซื้อ และจะทำกำไรให้ลูกค้าได้ดีเลยค่ะ ลูกค้านะคะ สามารถแยกขายทำกำไรได้เลยค่ะ ป้ายนี้นะคะ ลูกค้ามือใหม่สามารถลงทุนได้นะคะ ราคาเบาๆสบายกระเป๋าค่ะ เฉลี่ยตกตัวละไม่เกินหลักสิบลูกค้าสามารถทำกำไรได้ตัวหลักร้อยเลยนะคะ สินค้าของเราเป็นสินค้าเกรด A นะคะ ลูกค้ายกกระสอบไปนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าลูกค้าจะได้สินค้าสวยใหม่และสะอาดประมาณนี้ทุกกระสอบเลยนะคะ และถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ลูกค้า inbox มาหาเราได้เลยนะคะ ทางโกดังของเรานะคะ ยังมีสินค้าอีกเยอะแยะมากมายหลายรุ่นหลายแบบ ให้ลูกค้าได้เลือกอีกเยอะมากๆเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะได้กระสอบที่เรารีวิวนะคะ ลูกค้ารับส่วนลดไปเลยค่ะ 300 บาทในกระสอบนั้นนะคะ สินค้าของเรายังอยู่ครบทุกตัวค่ะ ลูกค้านะคะสามารถ inbox มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่ๆแอดมินของเราได้เลยนะคะ ทางโกดังของเรานะคะ มีทีมพี่ๆแอดมินนะคะ คอยให้บริการตอบแชทลูกค้าอยู่ตลอดเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้าโกดังนะคะรบกวนลูกค้านะคะ ทักบอกเราก่อนนิดนึงก่อนเข้ามาด้วยนะคะ และทางโกดังของเรานะคะ ก็ขอแนะนำลูกค้านะคะ ให้ดูรีวิวของเรามาแบบคร่าวๆด้วยนะคะ ลูกค้าเข้ามานะคะ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายว่าจะรับป้ายไหนกระสอบไหนกลับบ้านดีค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยู่ในโซนกรุงเทพหรือว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียงนะคะ ที่ไม่สะดวกมาเองแต่อยากได้สินค้าเร็ว ลูกค้าก็ inbox หาเราได้เลยค่ะ ทางโกดังของเรานะคะ มีบริการเรียก Grab ให้กับลูกค้าอีกด้วยนะคะ ลูกค้ารอรับสินค้าสวยๆออเดอร์ปังๆที่หน้าบ้านของลูกค้าได้เลยค่ะ และลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่สนใจอยากจะได้สินค้าจากทางโกดังของเรานะคะ ลูกค้าก็ inbox มาหาเราได้เลยค่ะ ทางโกดังของเรานะคะ ยังมีบริการส่งทั่วไทยและก็สปปลาวอีกด้วยค่ะ ลูกค้า inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่เข้ามาดูรีวิวของเราใหม่นะคะ ทางโกดังของเราก็ขอฝากลูกค้านะคะ กดติดตามเพจ Facebook ของทางโกดังของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้านะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าสินค้าใหม่ๆจากทางโกดังของเราค่ะ ทางเพจของเรานะคะ อัปเดตคลิปใหม่ๆกันทุกวันเลยค่ะ ลูกค้ากดติดตามกันไว้เลยนะคะ
Mapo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  mbona meshalala, wanaona haya nafsi yangu isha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 pagawa, nahitaji dawa dawa. I wanna be your soldier, oh, soldier, oh, soldier, oh. Anything I'll do for you. So let me give my number, oh, number, oh, number, oh. Can you be my commando, commando? My